อันจ็อกกี้ มึงอยู่บ้านบ่เฮ้ย จ็อกกี้ มึงอยู่บ้านบ่ อยู่ อยู่หญิง มึงมาจังใดล่ะ อีเลนลี่ มึงมาหยังเฮ้ย มึงมาหยังล่ะหมอ กูว่าสิชวนมึงไปเบิ่งหมอลำมื้อแลงอยู่อำเภอภูเวียง มึงไปนำกูบ่ กูสิพามึงไปแล่นไม้ มึงไปบ่ มึงไปบ่อีนี่ มึงไปบ่ มึงไปบ่เนี่ย มึงไปบ่ อ้าว ก็ไปแล้วเนาะ กูแฮงมักคือหยังนี่ อุ้ย คันว่าเรียนแล่นไม้น่ะ กูแฮงมักตั๊ว เอา อีอันนี้ มึงถือข่ามานำเฮ็ดหยังนั่น คือว่าสิไปเบิ่งหมอลำ มึงก็บ่ฮู้จักอีหยังเนาะอีนี่ นี่แหละเขาจั่งค่อยว่าคนมีค่า กูสิบ่ได้เป็นคนไร้ค่าคือมึง มึงจำไว้ มึงจำไว้ ทีหลังน่ะ มึงไปน่ะ มึงต้องถือข่าไปนำ <laughs> มึงจำไว้เด้อ